เอาน้องเจยกินนะชน
ชนชน อือหือ
อีหยังอือหือ
อีหยัง
โอ้โหอีหยังวะลอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในช่องพี่หมีกันน้องเจย
พี่มีกับน้องเจ ย
วันนี้พวกเรามีทุเรียนจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนี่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 จะบอกว่าอุบลก็มีทุเรียนเหมือนกันนะพี่น้อง
โอ้โห
ไหนน้องเจลองโชว์พูนั้นสิ นี่ ว้าวมันใหญ่เท่าหน้าใหญ่กว่าหน้าอีก
ก็ปิดมิดอยู่นิดหน่อยครึ่งนึงครึ่งหน้านะ
ทุเรียนลูกนี้เนี่ยพี่หมีไปซื้อมาจากสวนคือเขาเพิ่งตัดตอนเช้าแล้วพี่หมีไปซื้อมาเลยนะเพื่อนๆทีเนี้ยพี่หมีก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องทาอะไรนะคะเพราะว่าพี่หมีอยากจะลองชิมอยากให้น้องเจยลองชิมด้วยว่าทุเรียนที่มันไม่ใช้สารเร่งสุกเนี่ยมันจะอร่อยเหมือนอย่างใน YouTube ที่เราดูหรือเปล่าอืมื
อ ม
แต่เขาก็บอกว่าข้อเสียของมันก็คือมันอาจจะสุกไม่ทั่วถึงกันนะอืมเราก็
แต่ละพูความสุขมันจะไม่เท่ากันทั้งลูกอะไรเงี้ยใช่ไหม
แต่ละภู ใช่มันจะไม่เท่ากันทั้งลูกทีนี้
อืม
เราก็จะมาลองชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไงเพราะว่าพี่หมีเคยกินแต่ทุเรียนจันทบุรีระยองแล้วก็ศรีสะเกษมีแค่นี้นี่คือครั้งแรกของการกินทุเรียนอุบลราชธานีนี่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 เออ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 ก่อนที่จะกินได้ทุกคนเราก็ต้องชนแก้ว
อ่ะฮะ นี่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  นี่ อู้มือรู้แสบเหรอวะ
โอ้ ย เขาขอกินภูนี้
อืมมันกินพูนี้ก็ได้
ภูภูนี้ความความสุกอ่ะมันจะไม่เท่ากันนะเพื่อนๆ
อืม
ของพี่หมีผู้นี่มันสิออกเป็นกรอบนิดเดียวแล้วออกนิ่มนิ่มไปเลย
เบิ้งผู้นี้ของน้องเจย ไอ
เดี๋ยวจะลองกินเอาน้องเจยกินนะชน
ชนชน อือหือ
อีหยัง
พี่น้อง
อีหยัง มันเป็นยังไง
มันหวานชิมเบิง พี่มีนาชิมักแบบนี้
อือหือ
อีหยัง
โอ้โหอีหยังวะลอย
มันอร่อยมา
โอ้
ก
ย มันคือแสบนะวะ
อืมอืมแซ่บเลย
อุ้ยตอนแรกเขาแบบตอนที่เขาปาดเนาะเขาก็แอบชิมนิดนึงนะแต่เขาบไดีแบบแอบชิมตัวที่เขาปาดแล้วมันหลุดลงมาน่ะ
อืม
ลูกคอยก่อนลูก เดี๋ยวให้กินลูก
อุ้ยนี่นี่นี่ มันสิเริ่มแบบตวงพอดีเขาชอบโอ้ยอยากกินอะไรๆของเขา
อืม
แซ่บบ่
เชี่ยอร่อยอ่ะ
แซ่บอ่ะ แซ่บอ่ะอันนี้คันฉันชิมของเพิ่มเนี่ย
เดี๋ยวเขาลองแบบอธิบายรสชาติของผู้นี่ให้ท่านผู้ชมฟังก่อน
ผู้นี่คือ หวาน
กรอบนอก
หอม
นุ่มใน
มัน เออ อันเนี้ยกรอบนอกนุ่มใน
ข้างในเป็นครีมเลยเห็นบ่น้องเจ้ยบ่เป็นเส้นๆ
แมนเป็น ไม่เป็นเส้นจาแล้วก็ไม่แข็งกระด้างคือละลาย
กินแรงไหม
กินระดับกลาง ตอนแรกอ่ะไม่แรงแต่ว่าพอกลาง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 ๆพูอ่ะเออ
อืม
มีตุ่งตวงนิดหน่อยอืม
เริ่มเป็นตวง หอมแล้วก็เป็นครีม
โอ้ยอร่อยอ่ะ
แต่อันนี้เนี่ยกินเหมือนอีหยังบ่ทุเรียนกวนลองดมเบิ่งผู้นี่อันนี้มาจากทุเรียนลูกเดียวกันนะพี่น้อง
อืม
อันนี้เหมือนทุเรียนกวนเดี๋ยวน้องเจ้ยอย่าเพิ่งกินผู้นั้นหมดน้องเจ้ยน้องเจ้ยอย่าฝากกินผู้นั้นหมด
อืมอืม เปลือง
เพื่อแบบตัวนี้มันตวงกว่าเอาไปลองไปกิน
อ่าอืมอืม
อืมอืม
อืมไหนสิมึงเนี่ย
เดี๋ยวฉันกินแล้วว่าอุ้ยก็ฉัน
ฉันหูจะตั้งแต่โตฉันก็รู้ว่ามันแสบฉันกินเนี่ย
มินิจ้องทุเรียนตากระเบงมากใจเย็นลูก
นี่สิมึงอืมแต่ว่าตัวนี้เละก็ตัวนี้นิดนึง
ตัวนี้เล็กกว่า
แบบพ่อว่าจับมันนุ่มๆเลย
อันนี้กินมันเหมือนไอ้ทุเรียนกวนแต่ความหวานใกล้เคียงกันอันนี้หวานกว่านิดนึง
อืมอันนี้สิมีความแข็งกว่าตัวนี้นิดนึง
น้องเจยนะสิมักอันนี้ถูกป่ะ
บอก็กินตัวนี้ได้ก็แซ่บ
เอา ตัวนี้มันออกจะออกตวง
อืม
ดีนะเขาเขาตัดสินใจพากินมื้อนี้
แม่นบ่สั่นหันพามืออื่น
อ๋อให้ฉันกินอะไรจ้า
หันพามืออื่นตัวนี้น่าจะเละเลยผู้นี้น่ะอาจจะเละแต่ว่าแซ่บอ่ะฟินอ่ะพี่น้อง
อืม
ฟิน
เนื้ออันเนี้ยเนื้อเนี้ยพอดีกินสำหรับพี่หมีแบบหวานแบบ
พี่มีเอาลงตรงนี้ค่ะนี่นี่เห็นบ่กลมๆอืมมันสิได้โฟกัส
อืม อืมมันแบบคือมันพอดีกินถ้าว่ามันตวงมันติดขมบ่อันเนี่ย
ฮึ
เนาะ
บ่ติดขม
อันนี้คือหน่วยที่สี่ของปีนี้ของพวกเฮานะหน่วยแรกเฮาฟินเป็นทุเรียนจากจันทบุรีแซ่บแห้งหน่วยที่สามสี่เอ้ยสองสามเฟลนะ
แม่น สองสองสาม คือมันตวงแห้งจนกินแล้วมันขมติดลิ้นพี่น้องมันบ่แซ่บ
อืม อันนี้ก็ตวงคือกันเป็นกินแบบ
แต่ว่ามันบ่ขมเด้
เป็นกินแบบทุเรียนกวนเลยแต่บ่ขมขอพี่มีซิมืออีกเนี่ยว่าเนี่ยบ่ขมเบิ่งเนี่ยอันนี้คือถ่ายของผู้มาแล้วนะตรงนี้น่าจะตวง
แซ่บ ตวง
อืม
แต่ว่าบ่ขมดี
อืมอืม
ดีเด้อ
ตัวนี้ตรงนี้แซ่บแห้งพี่น้องมันเป็นคือจังคัสตาร์ดไหมมันเป็นครีมครีมข้างในอ่ะ
รู้สึกแล้วมันละลายไหมพี่น้องแบบ
อืมมันละลาย
นุ่มมาก
อีกอย่างหนึ่งนะมันบ่เป็นเส้นๆ
อ่ะมินี่อ่ะ
เพราะว่ามันออกแบบนี้แล้วเนาะมันออกแบบซุกแล้วนะ
ปูลูกอ่ะลูกชิ้นของหนู ทุเรียนก็ต้องกิน ลูกก็ต้องป้อนพี่น้องอะอ่ะกระปุกอันลูกอะ
ฉันว่าฉันเริ่มมากก็ลูกแรกที่ฉันกินแล้วนะ
ฉันบอกแล้วว่าเนี่ยคือ
อืม
the best ของทุเรียนสำหรับฉันแหละ
อืม ไอ้ที่เขาว่ามันบ่ใส่สารไอ้อิหยังนะ
เล่งซุก
เร่งสุกอ่ะมันแซ่บอ่ะโอ้มันเป็นจั่งซี้นี่เองเนาะ
แซ่บ เอาใส่ของฉันล่ะ
อันนี้ของของเธอ อันนี้มันตวงอันนี้ของเธอ
อันนั้นของเธอ
ฉันกินอันนี้ได้อยู่ เพราะว่ามัน
นะ
มันบ่ขมเด้พี่น้อง
อืมเดี๋ยวสิบอกพี่น้องเห็นผู้ใหญ่ๆสิบ่ได้ใหญ่แต่เม็ดเด้เม็ดก็น้อยอยู่เด้
เม็ดบ่ถือว่าใหญ่ถือว่าโอเค
เออ
เปลือกกับประมาณซ้ำนี่พาว่าแล้วนะ แต่ตอนพี่มีซื้อมาน่ะซีโร่เจ็ด
อืม
สั่งก่อนพาเนี่ยเหลือซีโร่ซีโร่เอ็ดนี่แหละประมาณนั้นน่ะ
อืม
อือหือ
โอ้แซ่บพี่มีเบิ่งไก่สิหมดหน่วยหนูแบบแซ่บมันเป็นกรอบนอกนุ่มอุ้ย
เอาก็ให้ซิมกับซิมเลยว่ะอืม
เส้นยังกินก็หมดแม่เอากรอบนอกนุ่มในเลยเด้
รสอุ้ยบ่คิดว่าทุเรียนอุบลราชธานีมันสิแซ่บขนาดนี้อืมอันนี้เขาชิมผู้อันนั้นไหมวะผู้ที่รองลงมาจากผู้ที่ใหญ่ที่สุด อืม
อืมน่ะพูดง่ายที่สุด
อืมผู้อีกใหญ่แฮงแต่อันนี้ออกเหมือนจะกรอบนอกนุ่มใน
อืม
อันว่าไทยว่าไปออกมาก็ออกได้คือกันพี่น้องเป็นสองภาษาไบลิงกัว
อันนี้มันเหมือนจะเน่า
ลูกนี่มันตกเหมือนเขาเก็บมากมันมันตกมันเป็นเหมือนห้อยมาก็มากินทุเรียนพี่น้องโอ้ยมาถ่ายอยู่ใส่ขวาแต่ว่าบ่ให้ให้มันซิมซิมนิดหน่อย
อืมที่เป็นเหมือนห้อย อืม
อืมเอาให้มันซิมซิมนิดหน่อยเนาะอันนะไม่เนี่ย
โอเค
ผู้ต่อไปเราจะมาลองผู้ที่ใหญ่ที่สุดดีบ่น้องเจยหรือน้องเจยว่าตัวใดดี
มันก็ต้องพูดถึงไงที่สุดละเนาะ
จัดมา
ผู้นี้โอ้ยบ่แม่น
เอา
<laughs> นี่พี่น้องต่อไปเราจะกินผู้นี้
แต่ว่าสัมผัสภายนอกเป็นยังไงน้องเจยอันนี้
แข็งๆนะ
อืม
แข็งเลยพี่น้อง
จากหน่วยเดียวกันแต่ว่าสุกบ่คือกันพี่มีว่ามันก็มีข้อดีตรงว่าอันเฮาได้กินเนื้อหลายแบบหลายแบบนะในหน่วยเดียว texture หลายแบบ
texture หลายเห็น ซิมก่อน
ให้ผู้ชมท่านเบิ่งนะโอ้อันนี้มันเป็นเหมือนเนื้อไก่อันนี้เขาจะเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในแบบว่าเนื้อมันจะเป็นเส้นๆพี่น้อง
อุ้ย อืม
มันน่าจะบ่ทันได้เป็นเหมือนครีมเหมือนแบบที่เฮากินเมื่อกี้นะอันนี้เป็นเส้นๆ
อุ้ยทับปุได้กินด้วยเนี่ยแต่ก็ได้เด้หวานว่ะ
หวานนะ
อืม
หวานแบบไม่หวานมากเป็นมันมัน
แต่ว่า แต่ว่าแสบอยู่เด้
เบิ่งเนี่ยของเธอมันชัดว่ามันเป็นคล้ายๆเนื้อไก่อะลองให้ผู้ชมเบิ่ง
พอละ อืม เป็นยังไงเป็นแบบเส้น
เหมือนเหมือนเนื้อเนื้อไก่เนื้ออกไก่นะพี่น้อง
ๆแมนเป็นแบบเส้นๆนะ
นี่ละมั้งที่แบบถ้าว่ากรอบนอกออกกรอบเนี่ย
เออ
อืม
แต่ก็โอ๊ยแต่ใส่ได้เด้
อืมได้ได้
มันบ่ได้จืดไหม
มันเป็นมันมันหวานหวาน
อืมล่างเจ้าเนาะคันว่ากรอบๆจังซี่โอ้ย
บ่มีรสชาติ
แม่นอืม
นึกว่ากินกระดาษทิชชู่เป็นไง
แซ่บ
อืมข้างท้ายมันเป็นครีมด้วยอะ
อืม
ความแตกต่างของทุเรียนอันนี้กับไอ้จันทบุรีเนาะหรือระยองอ่ะอันนั้นถ้านั้นเพิ่นจะหวาน
อืม
แต่พี่มีมากหวานหวานเนี่ยแต่นี่ก็หวานอยู่พี่น้องแต่มันหวานแบบพอดี
สำหรับน้องเจยน้องน้องเจยก็มักหวานแต่ว่าเนี่ยน้องเจยรู้สึกว่ามันหวานพอดีชอบ
หวานพอดีเพราะอันนั้นถ้าว่ามันหวานเกินไปมันเลี่ยนนะเธอ
คือ เนี่ยมันเป็นการหวานพอดีแล้วน้องเจยสามารถกินได้หลายกินไปต่อจนหมดเลยสินะ
คุณลาพี่น้องอึมเตรียมเสื้ออยู่เลยอยากแก้ร้อนในจังสิมาครั้งว่าเจ้ยหมื่นแคลอรี่พี่น้องเลยขอซิมาเห็ดตรงอันจ้าอ่ะเธอเอาก่อนเธอเอาก่อนเห็ดมือให้กินแฮมเบอร์เกอร์ดิว่ามันใหญ่แฮมเบอร์เกอร์ทุเรียนว่ะโอ้ย
อืม
ก็ให้โซ่เม็ดเนี่ย
นี่พี่น้อง
เม็ดเบนๆเนี่ย
เออ
บ่แม่นว่าผู้ใหญ่ละเม็ดเบิ่มเทิมเด้พี่น้องเม็ดประมาณนั้นไม่ได้เนี่ยเม็ดลีบเลยอ่ะ
เม็ดอุ้ยเม็ดลีบแห้ง คือแบบฮะนี่เม็ด
อืมรุ่น
เม็ดแค่นี้เอง
กินให้เบิดเครื่องความเบานะน้องจอย
โอ้
พี่มีว่าพี่มีเพาะหน่อยลงกินอิ่มล่ะซ้ำนี่น่ะอิ่มแห้งพี่น้องพี่มีอิ่มเลยเด้เนี่ยมันพูใหญ่แห้งแหมโอ้ยมันบอกว่ามันบ่แม่นว่ามันบ่แซ่บเด้มันแซ่บแต่ฉันอิ่มอันนี้ผู้อันนี้ผู้เอกเขากินไปแล้วนะโอ้บักใหญ่นะเด้อเบิ่งทีล่ะเบิ่งทีล่ะ
อืม กินแล้วน้ำอยู่ตรงนั้นเด้อลูกเด้อย่างไปกินเอาเด้อนี่ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ก็ย่างไปเปิดตู้เย็นเอาเด้อเข้าใจปะ
กินง่ายเราเปิดตู้เย็นกินง่ายมาลูก
เออเอาไปเด้อ
ง่ายนะซอยเดี๋ยวตัวเองนะเหรอ
นั่นน้ำอยู่นั่นน่ะนะ
อืม
ผ้าขาวอยู่นั่นก็ยกลงไปกินเอา
อืม
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
ผ้าขาว ผ้าขาวก็แต่งให้กินล่ะน้ำก็ยังเสียให้หาให้กินก็ไปเปิดตู้เย็นกินเอาเองเนี่ยมันอิ่มด้วยอ่ะน้องเจ้ยกินเลยเบื่อ
เมื่อแล้วลูก เมื่อแล้ว เพิ่นอิ่มติล่ะ
อุ้ยมันใหญ่แห้งเธอ
โอ้ยอิ่มเฮาก็มีมื้อหลังเฮาก็แช่ตู้เย็นกินได้เนี่ยมันเป็นการหวานพอดีแล้วน้องเจยสามารถกินได้หลายกินไปต่อจนหมดเลยสินะมาซิมเบิ่ง
นี่พี่น้องอันนี้คือผู้หนึ่ง
ตำตำลงอีกตำลงอีกเออ
นี่พี่น้องนี่คืออีกผู้หนึ่งที่ตอนแรกพี่มีเจาะสามเหลี่ยมเบิ่งแล้วอันว่ากดเบิ่งแล้วว่ามันแข็งนึกว่ามันว่ามันมันสุกไหมแต่ว่าคือมันสุกบ่เท่ากันในหนึ่งหน่วยนะแหมเพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารเร่งสุกเนาะ
อืม
ตัวนี้มันออกแข็งบ่ฮู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่ามันแบบ
แข็งเลยนะพี่น้อง
โปกโปกเลยอ่ะเป็นจังซี่เลยอันนี้เนี่ย
text
ตรงนี้จอสามเหลี่ยมก็เลยแบบลองเจาะเนื้อมันออกเบิ่ง
อืม texture มันนี่คือแข็ง แข็งโบกนะโบก
อืม ลองเบิ่งน้องเจ้ยว่ามันกินได้หรือเปล่าถ้ากินบ่ได้เฮาก็สิแช่ตู้เย็นไว้มันบ่หอมบ่มันเป็นจั่งใด
หอมนวลๆหอมทุเรียน
ทุเรียนหรือกัญชาวะนี่ <laughs> ทุเรียนได้จ้า
เอาละเด้
เอาโลดเป็นจั่งใดกินได้อยู่บ่กินบ่ได้ก็เอาไว้มื้ออื่นเด้เนื้อมันเป็นแบบคือคล้ายๆไก่ฉีกไหม
กรอบนอกนุ่มในอีกแล้วครับท่าน
ปอเนื้อมันสิเป็นเส้นๆพี่น้องเบิ่งเด้อว่าอันผู้นี่คือจั่งบ่บ่สุกกว่าหมู่นะ
แม่ม
อ่ะแข็งจังแข็งว่ะอืมแต่มันก็หวานอยู่นะพี่น้องอืม
อืม เนี่ยตรงเนี้ย
ถ้าผู้ใดกินทุเรียนเนาะบ่มักกินแรงๆเนื้อประมาณนี้ดี
อืม กรอบนอกนุ่มใน
อืมหวานนิดนึงออกมันๆ
มีมีความแบบได้เคี่ยวไหมกรุบกรับกรุบกรับ
อืมอืม บ่แข็งนะ
อืม
ถือว่าเป็นแบบเนื้อแบบกรอบๆนุ่มๆข้างในนะ
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้เป็นครีมไปเลยจั่งซี้นะ
อืม
น้องเจ้ยมักบ่แบบนี้
มาคุณนะ
เบิ่งเม็ดมันเม็ดกะอันนี้เม็ดเม็ดใหญ่อยู่อันนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยลูกที่พี่หมีเลือกมานี่นะอันลูกนี้น่าจะน้อยสุด <laughs> ในบรรดาไซส์ใหญ่ๆเนี่ยอันเนี้ยน้อยสุดแล้วแต่ก็มีลูกแบบอีกเหมือนแบบมันน่าจะเป็นไซส์แบบน้อยๆอาจจะบ่ได้มาตรฐานเนาะพี่หมีเลยบ่ได้ซื้อไอ้พวกนั้นมาไง
อืม
อันเนี้ยอันนี้พี่หมีบีบเบิ่งมันแข็งๆเลยพี่น้องเนี่ย
อุ้ย
เบิ่งว่ามันสิกินได้บ่
มาดูพี่มินิก็กล้องมาดู
ให้ป๊ากินได้ไหมลูกกินไม่ได้ไงคะมันจะเป็นร้อนใน
เป็นน้องใน
ร้อนใน
อ๋อ
แล้วออกมันๆนะ
อืมได้พี่ขันอื่นพอดีสำหรับผู้นี้นะ
อืม อืมมื้ออื่นน่าจะอร่อยเลยพูดเนี่ย
อืมแม่ม
แต่ว่าถ้าเฮาลองมื้ออื่นผู้อื่นตวงเลยอาจจะแช่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้
อืม
<laughs> บ่มันจะกินให้เบิด
ใช่ไม่มันแข็ง
อืมมันเป็นแบบ
มันกรอบ
กรอบๆแข็งๆแล้วมันหวานน้อยออกมันๆ
มานี่มาลงมามาหามามีมา
จะไปแช่เย็นพี่น้องอันนี้ซิมซื่อๆอยากซิมตัวนี้อีกนิดนึงนะ
อือหือ อิ่มว่ะ
เนี่ยแต่ว่าน้องเจ้ยกินเบิร์ด
ตอนแรกก็
อย่าว้าว
บอตอนแรกบอกพี่หมีโอ้ยพี่หมี หน่วยบักอย่างใหญ่
น้องเจ้ยลองกินเบิ้งอันนี้
โอ้โหบ่ไหวอ่ะ
ลองเบิ้งนิดนึง ไอ้คำว่าบ่แมนบ่แมนเธอกินนม
ตอนแรกเห็นหน่วยบักใหญ่เนาะแล้วพี่หมี
อืม
พาออกมาเห็นสีผู้โอ้ยพี่หมีน้องเจ้ยก็สิอิ่มสีผู้พี่น้องลองมากินมึงกินเหมิดบ่ทันบ่ทันเหมิดพอสองผู้
โอ้ยมากินเอากันพี่น้อง บ่ฮู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะอยู่สวนน่ะนะ สวนใดก็จำชื่อสวนบ่ได้ละบัดนี้ ไปก็ไปบ่ถึงแล้วผู้เพิ่นพาไปลึกลับแฮงโอ้กว่าสิไปฮอด นึกว่าสิข้ามไปทางอันกัมพูชาแหม อยู่สิชายแดนเลยอ่ะ อืม
ดี
บอกแล้วถึงอิ่มก็ยังจะไปต่อในผู้นี้
ใช่เฮ้ยมันแซ่บแบบว่า
จริงมันแซ่บ
เอ้ย
พี่มีก็อิ่มแล้วนะแต่ว่าถ้าผู้นี้พี่มีบ่ไปต่อนะเพราะว่าบ่แม่นรสชาติที่พี่มีชอบนะ
อืม
แต่ว่าการซื้อทุเรียนแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งถ้าคนในบ้านน่ะมากินทุเรียนแบบเนื้อต่างกันจังซี้เนาะ
อืมบ่ต้องยากกันเนาะ
แม่นเพราะว่าของน้องเจ้ยนี่มักออกตวง
อืม
เกือบเกือบเกือบตวงพี่มีมักแบบพอดีกิน
กรอบนอกนุ่มในพี่หมีอ่ะ
อืมพี่มีมักพอดีกินเนาะประมาณเนี้ย
อืม
แต่บางคนมันก็มักเนื้อแบบนี้เด้ที่แบบมันบ่ค่อยมีกลิ่นแหม เนาะ แน่ สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ ไอ้ยะเบิ่งมันดีให้เฮาแค่นี้
<laughs>
มันกินเป็นผู้ อืมเห็นไหม บอกแล้วว่าหยุดบ่ได้ผู้นี่
อุ้ยเบิ่งเม็ดหน่อยๆหนึ่ง
จริงปะ
อืม
รีวิวแบบละเอียดพี่น้อง
อืม
สำหรับผู้ใดบ่เคยกิน อันพี่มีก็จำชื่อสวนบ่ได้เนาะถ้าว่าจำชื่อสวนได้ก็สิมาลงข้อมูลให้เบิ่งไอ้ให้ฟัง ใต้คอมเมนต์เอ้ยใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เม็ดมัน
ถือว่าหน่อยเลยนะ
ว่าสวนใดสวนใดน่ะเขาว่าเพิ่นมีส่งเคอรี่นำเด้ โลละร้อยหกสิบบาท
พาดูหน้าปู ในกล้อง
หมาก็มักกินทุเรียน
กินทุเรียนจนหนาแดงหมดแล้วเมา
อันนี้นะกินบ่หมดเนี่ยจะเอาไปแช่ตู้เย็นกินซื้อได้อีกรสชาตินึง
น่าจะพอส่ำนี้ล่ะ
มัน
เจ้ยบ่ไหวหรอเจ้ยสิฮากหรอ
มันพูมันพูใหญ่แฮง มันแบบจุกๆเลยอ่ะ
คันว่ากินสี่คนคือสิพอดี
อืม
อิ่ม
แล้วพอดีเอ็ม
บ่แม่นว่าสี่คนแล้วแบบกินบ่คู่กันเดะ
อืม
อาจจะอิ่มพอดี
แต่แบบตอนนี้จุกๆเลยพี่น้อง ก็น่าเชื่อเนาะ
เออ บ่น่าเชื่อว่าเป็นหยังฉันคือกินบ่หมดน่ะเข้าใจบ่
อืม คือมันใหญ่แฮงไง น่าจะเป็นหน่วยใหญ่ที่สุดที่เรากินมา
ปกติฉันสิกินบ่อิ่มอะเธอเข้าใจบ่เข้าใจฉันบ่
ในล่ะพี่น้องพี่หมีก็น้องเจ้ยกับมื้อนี้กินได้ซ้ำนี่
โอเค มื้อนี้พี่หมีเป็นจั่งใด
ฟินน่ะ
ฟิลเฟล
ตอนแรกน่ะ ซื้อทุเรียนมาเนาะก็มีเพื่อนร่วมงานก็ซื้อมานำสินะเพิ่นก็บอกว่าเฮ้ยมันออกจืดๆมันๆประมาณนี้แหละประมาณนี้อาจสิแบบเพิ่นอาจสิมักรสชาติหวานหรือจั่งใดก็บ่รู้แหละ
อืม อืม อืม
แต่หน่วยของพี่หมีน่ะพี่หมีบ่ให้แบบเพิ่นแบบ ป้ายไอ้
ปายาเร่งสุก
ไปเรื่องเรื่องสุกเนาะพี่หมีว่าบ่บ่เอาไอ้บ่ต้องป้ายเด้อค่ะว่านี่เพิ่นก็เลยแนะนำวิธีมาว่าวิธีการที่จะให้มันสุกโดยธรรมชาติก็คือมันจะมีขั่วมันก็คือปลิงมันน่ะนะเราต้องค่อยๆปาดปลิงมันออกทีละน้อยทีละน้อยประมาณนี้ แต่ละมื้อน่ะค่อยๆปาดออกปาดออกปาดออกนะจนกว่าน้ำมันจะระเหยออกหมดก็คือเราไปจับปลิงเบิ่งก็คือมันบ่มีน้ำออกมาแล้ว
อืม อิหยังคือปิ่ง คว
ปลิงขั่วมันน่ะขั่วมันเออขั่วมันน่ะขั่วยาวๆที่เป็น
ควรควร
ก้านมันน่ะนะเออ
เออ เออเออเออ
ว่าที่นี่เพิ่นก็บอกให้ค่อยๆปาดออกประมาณส่ำนี้มื้อละส่ำนี้จังซี้นะบางๆปาดออกปาดออกเฮาพี่หมีก็ปาดออกเช้าแลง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 ซี้นะแล้วบัดทีนี้อ่าเฮาก็ค่อยๆเคาะเบิ่ง ว่าพูมันสุกหรือยังแต่ว่าเฮาก็แต่พี่หมีเคาะทุกพูเลยเพราะว่าย้านมันสุกบ่ทั่วกัน ซึ่งมันก็เป็นจั่งซั้นอีหลีพี่หมีก็เลยลองแบบตัดสินใจเบิ่งว่าพูที่มันแบบ
อืม แม่น
เคาะแล้วมันเสียงดังพงพงพงซี้นะเออก็คือมันจะสุกแล้วแต่ถ้ามันเสียงปักปักปักเนี่ยมันก็บ่ทันสุกดีจั่งซี้นะบ่ทันมันยังเป็นอันบ่ทันสุกอะนะอืม
มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะ
จ้า ก็ประมาณนี้แล้วเราก็อ่าเอาทุเรียนเนี่ยนะตั้งไว้เนาะ พี่หมีก็เอาผ้ารองก่อนบ่แม่นว่าเราวางกับไอ้ กระเบื้องเลยเดะพี่น้องเพราะว่ามัน
พื้นกับหยัง ต้องมีผ้ารอง
แม่น ความเย็นของกระเบื้องมันอาจจะเฮ็ดให้ทุเรียนสุกช้าหรือสุกบ่เท่ากันจั่งซี้นะแล้ว
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนำล่ะพี่น้องที่เพิ่นต้องไอ้เขาเอิ้นว่าหยังทาสารเร่งสุกนี่ก็คืออยากให้ทุเรียนมันสุกทั่วถึงกัน
อืม อืม
อันทั้งลูกเนาะประมาณนี้ แต่ว่ามันก็สิมีผลกับรสชาติไง พี่หมีคิดว่าน้องเจ้ยคิดว่ามันมีผลกับรสชาติบ่
ก็น่าจะคิดว่าน่าจะมีมั้ง
เนาะเพราะว่าลูกแรกที่เรากินก็ถือว่าแซ่บบ่ก็แซ่บนะแต่ว่าอันนี้มัน จั่งใดล่ะพี่น้องอธิบายบ่ถูกคือกัน
อ่าถามว่า
ต้องลองเบิ่งสักครั้ง
ถามว่าลูกแรกแซ่บบ่แซ่บจ้ะแต่ว่าลูกเนี่ยแซ่บกว่าจ้ะพี่น้อง
ตอนแรกพี่หมีว่าเออเหมือนมันอาจจะบ่ค่อยแซ่บซ้ำลูกแรกมั้งประมาณเนี้ยแต่พี่หมีว่าเออตอนนี้พี่หมีกินแล้วรู้สึกว่า
ไม่ สำหรับน้องเจยน้องเจยว่าเออเนี่ยแซ่บกว่าที่น้องเจยกินมาสี่ลูกแล้วไอ้สามลูกแล้วในปีนี้
อืม แซ่บ อืม มันเป็นความหวานแบบ เหมือนมันหวานธรรมชาติเนาะน้องเจยว่าจั่งใด
แมนเป็นแบบหวาน
เออเป็นความหวาน
ขนาดเหมือนมันจะบ่สุกอะพี่น้องแต่มันก็ยังมีความหวานแล้วก็กรอบก็ก็งงว่าโอ้ยบางบางลูกคือแบบจืดไปแล้วนะ
อืม แม่น ไอ้ตัวนี้คือมัน เนี่ยตัวนี้คือมันจะบ่สุกพี่น้องแบบว่า
แต่มันยังหวานแด
อืมคิดว่ากินไปมันต้องจืด
แม่น
มันออกหวานอยู่แล้วมัน
เพราะว่ามันกรอบมากเลยแต่ว่าหวานเนาะ
แม่น แม่นไอ้ที่เพิ่นว่าใช้สารเร่งกับบ่ใช้สารเร่งความอร่อยมันต่างกันเนี่ย สิถูกความเพิ่นเว้าล่ะพี่น้อง ต้องลองเบิ่งสักครั้งหนึ่งนะสำหรับผู้ที่เป็นแฟนคลับทุเรียน
อืม
พี่หมีแนะนำว่า อ่าถ้าว่าได้ไปเที่ยวสวนซื้ออยู่สวนเพิ่นตัดพี่หมีไปแหมเพิ่นเพิ่งตัดยามมื้อเช้าแหมเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังซี้นะประมาณเนี้ย
อืม
พี่หมีก็เลยแบบ เบิ่งใน YouTube ว่ามันแซ่บก็เลยอยากลองเบิ่ง
มันแซ่บมาก
มันแซ่บอีหลี อันเนี้ยบอกเลยว่า สุดจัดประหลัดบอกสุดจัดประหลัดบอกสุดจัดประหลัดบอกเอ้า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  พี่มีกสิสรุปด้วยว่าทุเรียนของระยองจันทบุรีกับอันทางศรีสะเกษอุบลก็มีความต่างกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ กะต้องลองชิมเบิ่งนะจ๊ะ ทุเรียนอำเภอน้ำยืนทุเรียนนี้
อร่อยดีนะ
อร่อยดีนะ นี่หมอนทองลืมบอกพันว่านี่คือหมอนทองเด้อ
อ๋อ
สุดเจ็ดประหลัดบอกสุดเจ็ดประหลัดบอกสุดเจ็ดประหลัดบอกเออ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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์ กดติดตาม
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กดทุกอย่างเลย
ให้กับพี่หมีกับน้องเจ้ยด้วยนะคะ
ไม่มีคนดูและไม่มีคนแชร์ให้เลย <laughs> กดให้พวกเขาได้ด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจ
ให้กับ
พี่หมีกับน้องเจ้ยนำเด้อค่ะ
แม่ละค่ะเดี๋ยวมื้อหลังสิมารีวิวอีกอย่างอีกกะติดตามตอนต่อไปเพราะว่าทุกมื้อนี้ก็คือมีวัน cheat day หรือว่าแดก day แค่หนึ่งวัน แหลักๆเนาะเพจเฮาก็จะพาออกกำลังกายบ่น่าเชื่อว่าอ้วนๆจังซี่ก็พากันออกกำลังกายอยู่เด้พี่น้อง โอเคลาไปก่อนแล้วสำหรับมื้อนี้อากราบเป็นจางครับผม
สวัสดีค่ะ